ว่า บาทเท้าละขึ้นละคองสู่นครพา ลาลวนละหวนละหวนหวนนครประสบนิกรย่อเขานกมือขึ้นไหววอนแส่ซองละวอนละวอนกษัตริย์ตานังเมืองเมืองแผ่ ยอ สรรพสิ่งแปลงสรรให้ครบคันใส่ขัว มัวมัวหงเสกสลองห้องนั้นครบสุสิ่งอันแล้วสิแป้งแก้วประเสริฐ ว่า บาทเท้าละขึ้นละคองสู่นครพา ลาลวนละหวนละหวนหวนนครประสบนิกรย่อเขานกมือขึ้นไหววอนแส่ซองละวอนละวอนกษัตริย์ตานังเมืองเมืองแผ่ ยอ สรรพสิ่งแปลงสรรให้ครบครันใส่ขัว มัวมัวหงเสกสลองห้องงันครบสุสิ่งอันแล้วสิแปลงแก้วประเสริฐสรร
เป็นผมยาวแนวบ่ได้เป็นดึงย้อยนี่มึงก็บ่ตัดผมว่าซั่นว่า แต่ว่าเว้าม่วนม่วนเอากุศล พระคุณ สอนลูกสอนหลาน หลายเรื่องหลายราว คุณใหญ่ สมัยเป็นนักเรียนก็อาศัยเพิ่นเป็นผู้ประสาท วิชาการสอนนั่นสอนนี่บางสิ่งบางอย่าง คำเว้า บางคำ มันก็เตือนจิตเตือนใจ จนมาเท่าซุมื้อนี่นะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กน้อยเนี่ยดื้อ ไปตีผู้นั้นไปตีเมวะสมิทตุสัพเพ วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเต นังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอาตโก
ไปนะครับ ผู้ที่ยังอยู่นะครับก็มีภาระหน้าที่นะครับที่จะต้องแสดงความรักความกตัญญูนะครับ บริจาค ท่านผอ.นะครับได้ทำพิธีทางสงฆ์แล้วก็สงน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้มอบ
อดีตบุคลากรยอดเยี่ยมนะครับจากศูนย์ศรีบุญเรือง 6 เราประสานรับ
คะฝากไว้พิจารณาด้วยค่ะ
เป็นแต่ไปอยู่เนาะโคกน้ำเกียงกันเลย เป็นโรงเรียนเล็กๆแต่น่ารักครับหนองผือเท่าเป่งก็จะมีสนามสมัย
จากคองโป้และที่สำคัญที่สุดก็คือคณะญาติจาก บ้านโคกล่ามทั้งหมดนะคะ ในวันนี้ดิฉันได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล หาผู้ มีพระคุณนะคะและก็สามีอันเป็นที่รัก และก็พี่ชายพี่เขยซึ่งเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อดิฉัน ในวันนี้ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง